จริงๆเนี่ย ผู้ที่รู้ที่หลังก็คือมันเป็นคาถาที่นั่นเรียนมาอย่างหลวงพ่อจงใช้คำว่าติยันติยันติโมมะมุนมา
แล้วมีข้อห้ามอะไรไหมหลวงพ่อการเจิมมัน
ห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่งๆกับก่อนครูบาอาจารย์เขาบอกอะไรห้ามด่าแม่ห้ามผิดลูกผิดเมียอันนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ตอนสมัยหลวงพ่อ 20-30 ปีก่อนเนี่ยฉันก็คิดว่าทำนะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าทำยุคนี้มีปัญหาแน่แต่พระเข้าไปอย่างนั้นนะ
อืม
พระไปทำอะไรตอนเย็นมีคำถามต้องไปนั่งตอบแล้ว
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าพระไปดีที่อโคจรเอาบ้านคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ที่อยู่ของพระแล้วพระเข้าไปทำอะไรอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปตอบว่าเขาด่าเราก่อนแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
แต่ว่าผมสำคัญมากเลยที่ทำให้หลวงพ่อเนี่ยผมว่าชื่อเสียงเนี่ยโดดเด่นมากนะครับบอกว่าวิชาเจิมมือหลวงพ่อเนี่ยผมได้ถามว่า หลวงพ่อวิชาเจิมมือเนี่ยเขาเรียกอะไรเจิมวิชาด้วยเขาเรียกอะไรคาถาและณ
เรา
ไม่รู้สิ้นอะไรเนี่ยครับ
นะกินไม่รู้สิ้น
กินไม่รู้สิ้น
มันมี ฉันได้เอาตำราของหลวงพ่อมาดูมันมีคาถาอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง มันเป็นตัวว่าหลวงพ่อบอกอันเนี้ยเวลาจะเสกของอะไรให้เป็นมหาลาภเนี่ยเสกด้วยคาถาตัวนี้
อืม หลวงพ่อก็เลยเอาไปใช้เจิมมือนะครับ
แล้วก็ จริงๆอ่ะ ผู้ที่รู้ที่หลังก็คือมันเป็นคาถาที่นั่นเรียนมาอย่างหลวงพ่อจง
อืม
มันใช้คำว่าติยันติยันติโมมะมุนมา
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยเขาจะฉีก ไอ้ดอกไม้5อย่างที่ไปไหว้ตายเนี่ยนะ
ครับ
หลวงพ่อบอกเอาตัวนี้เสก แบบคนให้มันเข้ากันแล้วหวาน
อืมนี่คือที่เรา
มันจะเป็นมหาลาภด้วยเป็นอุดมด้วย
อืม
คือมีกินนั่นแหละพูดง่ายๆ
ครับ ซึ่งบอกว่าเป็นตำราที่ได้มาจากหลวงพ่อจง
ใช่พระจง
เรียกนะอะไรนะแม่โพธิ์ศพอะไรใช่
ไอ้น้ำแม่ผสมเนี่ยมันน่าจะเป็นคาถาแต่ว่าไอ้ตัวที่เอามาเขียนเนี่ย
อ๋อ
บรรดาลูกศิษย์เขาก็บอกว่าณมันมีณอยู่หนึ่งณที่อยู่ในณกินมิรู้สิ้นแต่กินมิรู้สิ้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีคนบอกมิรู้เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ไปเลยนั่นนะ
ครับนะกินไม่รู้สิ้นไป
เนี่ยจริงๆในตำราจริงมันใช้คำว่ามิรู้สิ้น
นะครับ ครับอ๋อเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนั้นหลวงพ่อไปเจิมปุ๊บก็มีคนถูกหวย12 ล้านบ้างอะไรกันบ้าง
อันนี้มันเป็นเราก็คิดว่ามันเป็นบุญของเขาส่วนหนึ่งนั่นนะเป็นบุญเก่าเขาดีกว่า
เป็นบุญของเขาแล้วกันนะพูดแบบว่า กลางๆไปแล้วกันหลวงพ่อจะได้ไม่มีกระแสแต่ว่าวิชานี้คือหลวงพ่อไป เจิมมานี่กี่ปีแล้วหลวงพ่อ
แต่โควิดกลางๆปลายๆตอนปีประมาณ 65 64 65นั่นนะเพราะว่าคนมาบ่นเยอะเลยตอนนั้นสภาพเศรษฐกิจแย่คนตกงาน
อ๋อ ก็หลายปีแล้วนะครับเพราะว่า ครับ
จากคนมีงานก็ไม่มีงานเลยทีนี้ ก็เกิดความท้อแท้เนาะ เรา ก็ช่วยอ่ะมาถึงว่าถามเป็นไงก็80% 90% ก็แย่ทั้งนั้นนะ
ครับแต่ว่า
ก็เลยเจอเป็นฝันกำลังใจให้โยมว่าโยมนะว่าเขียนไปแล้วโยมก็ไปขยันนะ
ครับ
มันเคยขยัน 100% ก็ต้องเพิ่มไป120
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่
แล้วก็อย่าไป หยุดรอ ไขคาถามันสำเร็จโดยไม่ทำอะไรนะคือเป็นการเจิมเพิ่มฝันและกำลังใจให้เขาไป
แล้วมีข้อห้ามอะไรไหมหลวงพ่อการเจิมมัน
ห้ามอยู่นิ่งๆทำอะไรต้องขยัน
อ๋อห้ามอยู่นิ่งนะ อันนี้ผมลุกลี้ลุกลน อาการผมลุกลี้ลุกลนนี่ผมใช้ได้เลยใช่ไหม อ๋อไม่มีข้อห้ามอะไรนะ
คือเรื่องปกติของการมีศีลมีธรรมมันต้องมีอยู่แล้วโยมนะ
ครับผม
กับเมื่อก่อนครูบาอาจารย์เขาบอกอะไรห้ามด่าแม่ห้ามผิดลูกผิดเมียอันนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ก็ห้ามอยู่นิ่งๆคือต้องให้เขาขยันแล้วก็พูดก็มีคนถามอย่างโยมมีข้อห้ามอะไรมั่ง
อืม ครับ
รับลบได้ไหมบอกโอ้โยมปกติโยมไปทำอะไรโยมไปทำจะไปใช้มือไปทำการงานทำไปแต่เขาก็นิยมไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไว้ก่อนสมัยนี้คนมีโทรศัพท์เยอะอะไร
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับทุกวันเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับมีคนเนี่ยเจิมนะครับตอนหลังเนี่ยมีเจิมมือเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าที่เรารู้มาจากหลวงพ่อก่อนเลยช่วงโควิดเนี่ยหลวงพ่อเอาง่ายๆนะผมมองมุมมองผมนะ หลวงพ่อเจิมมือในช่วงโควิดเนี่ยสามารถจะให้วัดโด่งดังมีอะไรสามารถสร้างถาวรวัตถุได้เนี่ยอันนี้คือบารมีแหละครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครจะไปเจิมจานอะไรนะซึ่งมัน อะไรนะเขาเรียกอะไรสวนกระแสเศรษฐกิจได้และส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็มีประสบการณ์ ตามบุพกรรมแล้วกันหลวงพ่อพูดว่าตามบุพกรรมบางคนก็ได้มากได้สำเร็จมากสำเร็จน้อยนะครับ
ใช่ ไอ้ส่วนลาภร้อยก็ต้องเป็นบุญเก่าด้วย
มาเป็นเรื่อง แต่ส่วนมากคนเราบอกถ้าถูกหวยนี่คือว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆมันอาจจะได้หน้าที่การงานอย่างอื่นได้บางคนก็ไปแล้วหลวงพ่อเรื่องเจิมโฉนดอ่ะหลวงพ่อผมเห็นนะนอกจาก
ใช่ใช่
ยุคหลวงพ่อคูณนะก็มีวัดหลวงพ่อเนี่ยแหละที่ว่าคน มาเจิมกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่เป็นฮือฮามากเลย
เจิ มโฉนดนี่ต้องเล่าย้อนไปว่าพิธีเจิมโฉนดจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมัน
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าเจริญเมตตาเจริญเมตตาไงถ้าใครมาบอกหลวงพ่อว่าโอ๊ยบ้านหนูเนี่ยคนพี่น้องทะเลาะกันอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขซื้อบ้านมานี่
อืม ครับ
พ่อแม่พี่น้องอยู่กันแล้วไม่สบายเลย หรือสร้างบ้านขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มีความร่มเย็นเป็นสุขง่ายๆหลวงพ่อท่านก็จะทำพิธีอย่างหนึ่งคือให้พระไปนั่งสมมติว่าอันนี้มันเป็นสี่มุมใช่ไหม
อ่า ครับผมอ่าฮะ ครับ
บ้านเป็นสี่มุมเนี้ยมันจะเป็นสี่มุมอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ต้องมีสี่มุมแล้วพระนั่งตรงกลางถ้าตอนสุขภาพหลวงพ่อดีๆท่านก็จะไปด้วยหรือว่าลูกศิษย์ที่ท่านเห็นว่ามันอาจจะต้องถึงมือท่านเองด้วยท่านก็จะไปด้วยบางทีก็ให้พระไปพอนั่งสี่มุมเนี้ย
อ่า ครับ
ก็จะไปช่วงเย็นๆ
อืม
ไปประมาณพลบค่ำเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเลิกงานมานะ
ครับ
บางวันไปทำงาน ไปทำพิธีอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไอ้ทรายที่มันอยู่ในตำราเนี่ยทรายน้ำไหลแล้วก็ไปหวูโปรยในบริเวณบ้าน
อืม
ตอนสมัยหลวงพ่อ 20-30 ปีก่อนเนี้ยฉันก็คิดว่าทำนะไม่มีปัญหาหรอกแต่มาทำยุคนี้มีปัญหาแน่ถ้าพระเข้าไปอย่างนั้นนะใช่ไหม
อืม
พระไปทำอะไรตอนเย็นมีคำถามต้องไปนั่งตอบแล้ว
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าพระไปดีที่อโคจรเอาบ้านคนนี้
ครับ
อ้าวแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ที่อยู่ของพระแล้วพระเข้าไปทำอะไร
อืม
เราไม่ต้องไปตอบว่าเขาด่าเราก่อนแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
อืม
ก็เอาโฉนดของคุณอะที่มันเป็นเอกสารสิทธิ์ของคุณ มาทำที่วัดมีการอนิมนต์พระสวดแล้วบทหนึ่งที่สำคัญซึ่งจะไปทำที่นู่นหรือทำที่นี่ใจพระทำหรือยังไงก็คือต้องสวดกรณียเมตสูตร
อืมจริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ได้บอกว่าไอ้โฉนดเนี่ยเอามาแล้วเนี่ยมาอธิษฐานจิตอะไม่ได้แปลว่าขายอย่างเดียวใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อันนี้สำคัญเลย ใช่มันทำได้หลายอย่าง
คือการเสริมให้บ้านอยู่เย็น
คือตามเจตนาของคนที่เอามาทำดีกว่า
ครับผม
บางคนเขาก็ไม่ได้เจตนาขายแต่ขายเยอะไหมก็ขายก็เยอะแล้วก็ต้องยอมรับ
ครับ เพราะว่าตอนที่ว่าเป็นข่าวดังมากเลยนะเมื่อช่วง2-3 ปีที่แล้วนะที่ว่าไปขายได้ถึงเป็นแสนล้านอะไรกันนะ
ทีนี้ก็มันก็มีเงื่อนไขอย่างบางคนก็เขาถามอ้าวเจ้าของไม่ต้องมาได้ไหมก็บอกก็ได้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในที่ดินนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกหลานสามีภรรยา
อืม คนที่อาศัยอยู่ในนั้น
แม้แต่ นายหน้าซึ่งก็มีผลประโยชน์ในนั้นเนี่ยเอามาได้แต่ว่าขอให้อยู่ในพิธีกรรมเพราะพิธีกรรมมันต้องมี1
อืม
2 3 4 5 ก็คนก็ส่วนมากก็จะเอา4จะเอา5เนี่ยก่อน1
อืม
2 3ไม่ค่อยอยากทำประกอบเหตุไม่ถึงก็
ครับ ครับ
ลองไปดูอย่างทีมงานสัมภาษณ์เนี่ยบางคนเนี่ยสวดมนต์ทุกวันเนี่ย3
ครับ
เดือน6 เดือน9 เดือนเนี่ยก็ทำได้ไงล่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
สวดในบทกรณีเนี่ยบทเดียวนี่แหละ
ครับอืม
ถ้าเขาสวดไม่ได้เขาก็พยายามเอาทรายไปหว่านแต่บางคนทำไปแล้วก็ทรายอยู่เป็นปีก็ยังอยู่งั้นบทบนก็ไม่สวดอันนี้มันก็เขาก็ยังประกอบเหตุไม่ถึงตามที่เราว่าไปนะ
อืม อืมมันมีเคล็ดลับการทำวิธีด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีหลวงพ่อจะอธิษฐานนะมันต้อง
คือเจ้าของเนี่ยเป็นตัวหลักเลยเอาพระเนี่ยมันก็ทำพิธีตามกระบวนการที่ครูบาอาจารย์สอนมาแต่เจ้าของเนี่ยเป็นหัวใจแล้วเพราะที่ของโยมไม่ใช่ที่ของพระ
ประกอบกันด้วย อืม อืม อ
แต่พืระเนี่ยก็ทำพิธีตามกระบวนการที่เรียนร่ำเรียนมาเนี่ย
ม
แล้วก็ส่วนมากเลยนะโยมไม่ได้คือไปถามว่าคนที่สำเร็จส่วนมากแม้แต่ที่ตาบอดที่ไรสำเร็จได้เพราะการสวดมนต์แล้วก็ทำตามที่วัดบอกแผ่เมตตาเรื่อยๆ
เห็นว่าบางคนเนี่ยมายังไม่ทันได้สวดเลยหลวงพ่อมีการขายกันบนวัดเลยนะครับ
อันนั้นไม่รู้นะแต่ว่าแต่เจตนาของเราดูคุณทำไปแล้วคุณต้องช่วยตัวเองด้วย
แล้วแต่บุพกรรมของแต่ละบุคคลแล้วกันบางคนอาจจะสำเร็จไวสำเร็จช้า
แล้วนั่นนะถ้าเขาประกอบ อันนี้สำคัญก็คืออยู่เขาทำตามนั้นได้ไหมแค่ไหน
อืม ครับผมอันนี้เรื่องการเจิมมือที่ว่าโด่งดังมากเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหลวงพ่อไม่กล้าพูดอะไรมากมายนะเดี๋ยวเราไปถามลูกศิษย์ได้แต่ตอนนี้ สื่อเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าที่ว่ามาทำพิธีล่าสุดเมื่อวันที่15เพิ่งจะทำไปก็ต้องมีฤกษ์มียามนะครับ
ใช่เราจะต้องเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นี่มันจะต้องดูเรื่องโหราศาสตร์ประกอบ
อืม
ที่พัวพันกับอสังหาริมทรัพย์แน่นอนคือวันเสาร์ที่ดิน
อืม ครับ
บ้าน โรงงานขนาดใหญ่ธุรกิจเหมืองแร่และมันอยู่ในโซนของพวกอสังหาริมทรัพย์
อืม อันนี้หลวงพ่อพูดมาอย่างนี้นะครับทุกคนจะคิดว่ามาแล้วเจอกับหลวงพ่อนะครับนี่หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระโหราศาสตร์นะครับนี่ดูนะครับรู้จัก อนาคตหลวงพ่อเนี่ยนอกจากเจิมมือต้องดูดวงนะหลวงพ่อ <laughs> ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อดูดวงแล้วหลวงพ่อเลิกดูทำไมไปทายเขา
คือมันอย่างนี้ดูดวงเนี่ยมันอย่างนี้นะโยมเพราะเรื่องดวงเนี่ยมันเป็นถ้าเป็นพุทธศาสนาก็สมัยที่เจ้าชายสิทธัตถะเกิดได้7 วันใช่ไหม
จน แม่นเกินไปเลยใช่ไหม ครับ ครับ
เชิญพราหมณ์มาตั้ง108แล้วก็คัด8คน
ครับ
แล้วก็ใน8นั้นต่อมาได้เป็นอัครพระสาวกรูปแรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย
ครับ
แสดงมันมีมาก่อนนะ
ใช่ครับ
แต่ ระยะหลังๆเนี่ย เรื่องการพยากรณ์หรือดูดวงพระธรรมเนี่ย
มันดู
มันเหมือนกับเรา ไปยังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะในความหมายบางทีมันออกไปสองทางไปทางลบก็มี
ครับผม ครับผม
แล้วยิ่งมีตื่นมีตื่นมีไม่ตื่นอะไรก็อยู่เนี่ยก็เลยเราไม่ค่อยอยากนั่นก็เลย
สื่อพวกนี้ ครับผม แต่
เอาแบบ safe safe ตัวเองดีกว่า
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่าเดี๋ยวหลังไมค์ผมกับหลวงพ่อดีกว่า แล้วหลวงพ่อนอกจาก การเจิมมือการอะไรทำโฉนดเนี่ยผมได้ยินมาว่าหลวงพ่อเรื่องการทำน้ำมนต์ ในอะไร น้ำมนต์ชนะมารเนี่ยหลวงพ่อ
มันมีพุทธประวัติตอนหนึ่งที่พุทธเจ้า จะตรัสรู้นะ
ครับ
มีแม่พระชนะมาเนี่ยเราไปศึกษาในบทพาหุง
ครับผม
ชัยมนต์คาถา8บทนะพุทธเจ้าชนะอะไรมั่งจริงๆมาเล่าตอนนี้ก็จำได้ไม่หมดแล้วนะตอนนี้
ครับผม ครับผม
ชนะ
ช้างครับผม
ช้างชนะ นางจินจมานวิกาชนะนิคน
ครับ อุคิตะคักอะไรครับผม
ทั้ง 8ไฟชนะของพระพุทธเจ้าคือเราเอาบทนั้นมาทำน้ำมนต์
ครับ
ให้เกิดชนะใครชนะคนที่ไม่ปรารถนาดีแต่มันมีนัยยะนะต้องมี question mark หน่อยว่าคุณต้องเป็นคนที่ฝ่ายไม่ใช่ไปหาเรื่องเขานะ
ต้องเป็นฝ่ายที่ถูก
ถูกกระทำนะไม่ใช่ว่านึกอยากจะชนะคนอื่นด้วย โดยใช้เรื่องอะไรความไม่พอใจของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ไป สร้างให้เขาเกิดเรื่องแล้วเราจะอยากชนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คุณต้องถูกกระทำต้องถูก เขาเรียกว่าอะไรถูกกระทำก่อนนะพูดง่ายๆแล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
ใช่ครับเพราะเรื่องนี้รู้สึกว่าคนรู้ไม่เยอะนะเนี่ยเรื่องหลวงพ่อเรื่องหลวงพ่อทำน้ำมนต์เนี่ย
ไม่เยอะ คือน้ำมนต์เขาเรียกน้ำมนต์แล้วก็มันจะมีวิธีนั่งบนอิฐแล้วก็เอาชื่อของคู่กรณี
อ่าฮะ
มีอย่างที่บอกนะเราต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำจัดแจ้งนะไม่ใช่ว่าเราไปทำคนอื่นเขานะ
ครับผม ครับ
มีนัยยะอันนี้สำคัญพอคนเจอนัยยะเนี้ยบางทีไม่อยากทำเพราะว่า ไปอยู่อีกฝ่ายตรงข้ามที่เราไม่ได้ทำให้
ชนะความจนได้ไหมหลวงพ่อ
แล้วความจนขยันหมั่นเพียรเก็บตังค์
ชนะความจนในอาบน้ำมนต์ได้ไหม ผมอยากชนะมาก อันนี้คือมีน้ำมนต์ใช่ไหมในนี้มีตำราของหลวงพ่ออะไรมาครับอันนี้
เป็นอยู่ในคาถาของพ่ออยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
หลวงพ่อบอกถ้าจิตดีใช้อิติปิโสพาหุงก็
อันนี้คือแต่หลวงพ่อยงยุทธมาเลยนะครับ
อันนี้ท่านเคยบอกฉันเอง
หลวงพ่อ
บางที เราไม่ต้องใช้คาถาแต่ว่าแต่ละอาจารย์เขาไม่เหมือนกันนะโยมเรา
ครับครับครับผม
จะไปว่าของเราถูกแล้วคนอื่นไม่ถูกไม่ใช่อันนี้แล้วแต่อุปเทศแต่ละเรียนมาไม่เหมือนกัน
คนอื่นไม่ถูก ครับผมอันนี้พอเข้าใจนะครับหลวงพ่อว่าแต่ว่านี่คือเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยเรียนถึง50กว่าอาจารย์ที่จดเอาไว้และที่ไม่จดอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเป็นผู้คงจะเรียนมาแต่ว่าท่านก็ไม่ได้โอ้อวดอะไรมากมายแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ คือมันจะออกมาในรูปของการอนุเคราะห์คน
ครับตามแล้วแต่ใครมาขอความช่วยเหลือ
จะเป็น น้ำมนต์ มีของโดนของโดนอะไรเนี่ยโดนของโดนคุณท่านก็แก้ไขไปตามสถานการณ์
แล้วหลวงพ่อครับผมได้ยินอีกวิชาหนึ่งเลยหลวงพ่อ ผมเนี่ยต้อง งานนี้ยังไงหลวงพ่อต้องช่วยผมแล้วแหละผมได้ยินหลวงพ่อมาเรื่องวิชา พระอะไรนั่นดวงพิชัยสงครามหลวงพ่อ
<coughs> เรื่องพวกนี้มันเราต้องสืบสวนว่า มันจะมีคนสมัยก่อนนะ
ครับ
ที่เขาจะลงดวงเขาเรียกดวงสำหรับ การไปทำศึกให้เกิดความชัดเจนนะ
ครับผม
ตามตำราน่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรคนแรกที่สมเด็จ
ครับ
อะไรนะที่เป็นคนมอญน่ะ ทำให้อ่ะ
พระพนรัตน์ปากแก้วเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ มีเป็นพระที่มอญที่ตอนที่ทำสงครามกับพม่าน่ะชื่ออะไร มหาเถรกระช่อง
พระมหาเถรครับพระพนรัตน์นะครับพระมหาเถร
ที่เป็นมอญทำให้แล้วก็ไปรบที่ไหนก็ชนะแต่ว่ามันมีนัยยะว่าต้องทำเฉพาะนะ
ครับผม
มามหากษัตริย์กันในทัพที่จะต้องออกไปต่อสู้แต่ไอ้ที่เราทำระยะหลังๆเขาจะที่เราคุ้นเคยคือเขียนดวงแล้วเอาไปหล่อพระ
ครับ อืม
แต่ของหลวงพ่อเนี่ย เขียนดวงแล้วไปใต้ฐานพระมี
อืม อันนี้นะครับเพราะผมเคยไปเห็นบางที่นะครับจะ
เป็นเขาเรียกว่าสวดมนต์น่ะ
ครับผม
พอท่านบอกว่าพระเราอะถ้าเกิดดวงเราไปอยู่ใต้พระที่คนมาสวดมนต์เยอะๆมันจะเหมือนกับกุศลนะมันจะส่งให้ดวงอะ
อืม อืม
ขึ้นด้วย แต่ทีนี้เราจะทำอย่างนี้เราก็ต้องเอาดวงบรรจุไปใต้ฐานพระแล้วก็ต้องสวด
อืม
ถ้าเราสวดอยู่ที่บ้านคนเดียวเราก็ต้องสวดบ่อยๆอาจจะต้องสวดทุกวัน
ครับแต่
เพราะพุทธมนต์เนี่ยมันเป็นมนต์ที่ดีอยู่แล้ว
อืม ครับผมเพราะว่าบางที่ผมเคยไปเห็นนะบางที่
แต่ไม่อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการทำดวงวิชัยสงครามเนี่ยมันไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะ คือดวงคนบางคนก็เหมาะ
อืม
ที่จะทำบางคนก็ไม่ควรทำเพราะว่า
อืม
บางสิ่งบางอย่างมาสูงเกินวาสนาฉันว่ามาแทนที่มันจะไปสนับสนุนไม่น่าใช่
ครับ
หนึ่งเราไม่ใช่พระ
อืม ครับผมพอเข้าใจอ่าฮะ
นักรบ ไม่ใช่คนที่จะต้องออกไปต่อสู้กับเรื่องการทำมาหากินพอก็เอาดวงเนี้ย ไว้ใต้ฐานพระแล้วก็สวดมนต์
อืมแล้วโดยส่วนใหญ่หลวงพ่อทำยังไงให้ลูกศิษย์นะ
ไม่ค่อยได้ทำมาก
ไม่ค่อยได้ทำนะครับเดี๋ยววันนี้จะหลวงพ่อจะต้องทำแล้วล่ะ
เพราะว่า ความ
<laughs> วันนี้หลวงพ่อต้องทำแล้ว
อย่างนี้คงไม่ต้องทำแล้วมั้งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดหน้าต่างนอกอยู่แล้ว
ก็คนเราก็หลายๆคนหลายๆทางช่วยกันนะครับหลวงพ่อ <laughs> มันจะได้เก่งไงครับ <laughs> ถ้าเป็นเสือก็ติดปีกบินได้เลย <laughs> งั้นเดี๋ยวอันนี้ก็ว่าผมเคยเห็นนะบางที่เขาจะใช้อะไรเป็นพระพิชัยสงครามนะครับเป็นพระพุทธรูปก็มี
อันดับเย็นสงคราม นะ
นะครับ
แต่ดวงส่วนมากที่ทำเนี่ยก็ใช้ดวงราศีจักรเนี่ยใส่เข้าไป
อืม
ในตำแหน่งช่องดาวแล้วก็ใส่แล้วก็สวด มีเคยเขาเล่าว่าก็มีคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะเขาชอบสร้างพระด้วยการทำเนี้ยแต่เขาจานแผ่นลงเลยแล้วก็หลอมแล้วก็สร้างพระ
ครับ อืม
แล้วก็เอาไปไว้ในที่สำคัญสำคัญเป็นอุโบสถแต่ทีนี้วัดต่างๆเขาก็ไม่ค่อยให้ไปอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
เขาก็จะมี
ก็นอกจากเรื่องว่าพิชัยสงครามซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้ทำแต่ที่ผมเห็นเลยคนลูกศิษย์ลูกหามาที่วัดหลวงพ่อเนี่ยนอกจากหลวงพ่อจะเจิมมือแล้วหลวงพ่อไม่ว่างเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์หลวงพ่อ ลงวิชาพุทธพักตร์
เป็นแม่ทัพหน้าพุทธพักเป็นตัวเสริมเพราะว่า
ครับ อืม
คนที่จะประสบความสำเร็จได้เราต้องเข้าใจว่าใครเห็นใครรัก มีนะเมตตาอันนี้ได้เปรียบไป
อืม อ่า
50% แล้วนะใช่ไหม
ครับผม
อันนี้สำคัญมันจะเสริมซึ่งกันและกัน
การลงทอง39แผ่นนะครับ
เพราะวันที่เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีวัน เสาร์เนี่ยหนึ่งกับอังคาร
ครับ
แต่วันลงมหาเสน่ห์มันใช้เสาร์อังคารไม่น่าได้ มันก็ยังไงอะคือเอาเซฟไว้ก่อนคือเก็บสังขารไว้ก่อนใส่ในโลงอะโลงที่สวดอะ
ครับ ครับ
มาจน9 ปีอะ
อืม
9 ปีนี่ลูกศิษย์ทางนย.ที่เขารับเรื่องนี้ไว้ก็ถามว่าทำไมไม่เอาหลวงพ่อใส่ตามเจตนารมณ์มาทีอะ
ครับ
สุดท้ายก็ต้องเปิดโลงใส่
แล้วตอนเปิดโลงมาเป็นไง
มันมีรูปอยู่นะหลวงพ่อแห้งนะ
สภาพ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ